เรื่องต่อไปต้องเตือนภัยคนที่ชอบไปทะเลนะครับหลังมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่อ่าวตาลคู่จังหวัดตราดแล้วก็เจอกับปลาเต็กเล้งนะครับเป็นปลาที่ปากแหลมกระโดดแทงคอจนได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวบริเวณนั้นช่วยกันนำตัวนายนพดลศรีงามขึ้นมาปฐมพยาบาลบนฝั่งนะครับและเรียกรถกู้ภัยของอบต.บางปิดมาช่วยนำส่งโรงพยาบาลตราดเพื่อจะนำไปผ่าตัดหลังจากถูกนี่แหละครับปลาเต็กเล้งนะครับหรือว่าปลากระทุงเหวแทงเข้าบริเวณลำคอครับ นายกอบต.บางปิดบอกว่าปลาเต็กเล้งจะอาศัยตามชายฝั่งธรรมชาติของมันคือจะว่ายอยู่บนผิวน้ำแล้วมีลักษณะกระโดดไปมานะครับแล้วด้วยความที่ตัวมันเนี่ยปากแหลมตัวยาวทำให้พุ่งแทงวัตถุด้านหน้าได้ก็เลยเกิดเหตุการณ์แทงคอนักท่องเที่ยวขึ้นแบบนี้ก็เลยอยากจะแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยและถ้าใครจำได้นะครับคุณผู้ชมย้อนไปเมื่อปี 61 มีนักเรียนหลักสูตรหน่วยรบพิเศษกองทัพเรือหรือว่าหน่วยรีคอนนะครับถูกปลาชนิดนี้แหละครับพุ่งแทงที่ลำคอขณะกำลังฝึกหลักสูตรในพื้นที่อำเภอแหลมงอบจนเสียชีวิตมาแล้วนะครับ